เพื่อนๆทุกๆคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าประกันสุขภาพกับประกันโรคร้ายแรง มันแตกต่างกันอย่างไรทำไมเราถึงต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพี่เอประกันชีวิตนะครับ จะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆครับ ประกันสุขภาพทั่วไปนะครับ ก็เหมือนกับร่มกันฝนนะครับ เหมือนร่มกันฝน มันช่วยบรรเทาความหนักหนาของค่ารักษาในโรงพยาบาลนะครับ เช่นนะครับ ค่าแพทย์ ค่าห้องพัก ค่าผ่าตัด ค่ายารักษาโรค นะครับ แต่มันจะคุ้มครองตามวงเงินที่กำหนดเอาไว้เท่านั้น นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ คุณต้องผ่าตัดใหญ่นะ ค่าใช้จ่ายอาจจะสูงถึง 200,000 บาทนะครับ แต่คุณทำประกันสุขภาพของคุณเนี่ยคุ้มครองแค่ 100,000 บาท ส่วนต่างที่เหลือนะครับ คุณก็ต้อง จ่ายเองใช่ไหมครับ ในขณะที่ประกันโรคร้ายแรงนะครับ มันแตกต่างกัน เพราะว่าประกันโรคร้ายแรงเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่ค่ารักษานะครับ แต่มันให้เป็นเงินก้อนทันทีนะครับ เงินก้อนทันทีเมื่อคุณตรวจพบโรคร้ายแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งทุกชนิดนะครับ นับเป็นหนึ่งโรคเลย โรคหัวใจนะครับ หลอดเลือดหัวใจตีบ หรือว่าเลือดเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันนะครับ โรคปอดอักเสบนะครับ ปอดอักเสบเรื้อรังนะครับ ตับวาย ไตวายนะครับ การทุพพลภาพและอื่นๆอีกหลายโรคนะครับ เงินก้อนนี้นะครับ เงินก้อนนี้ก็คุณอาจจะเอาไปใช้ได้ตามใจคุณเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเอามาช่วยเป็นค่ารักษาในกรณีที่วงเงินมันเกินประกันสุขภาพ อย่างเช่นมะเร็งเนี่ยนะครับ ค่ารักษามันไม่ได้จบที่แสนสองแสนแน่นอน มันต้องรักษากันไปยาวๆ 3-5 ปี ค่ารักษามันเป็นหลักล้าน 3 ล้าน 5 ล้านนะครับ แล้วก็เงินก้อนที่คุณได้จากประกันโรคร้ายแรงนะครับ ก็จะเป็นค่าเดินทางไปกับ โรงพยาบาลนะครับ ค่าขาดรายได้นะ เพราะว่าช่วงที่รักษาเนี่ยคุณอาจจะต้องหยุดทำงานใช่ไหมครับ ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ด้วยยิ่งแล้วเลย คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้า ยิ่งแล้วเลย คุณเป็นพนักงานประจำคุณอาจจะโดนบีบให้ออกก็ได้นะครับ หรือแม้แต่ให้มันเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับ ประกันสุขภาพ ช่วยรักษานะครับ ช่วยเรื่องค่ารักษาในวงเงินที่จำกัดที่คุณทำเอาไว้ แต่ประกันโรคร้ายแรงเป็นเหมือนเบาะรองรับนะครับ เป็นเบาะรองรับที่ให้คุณมีเงิน พร้อมสำหรับทุกค่าใช้จ่ายที่ตามมา ทุกวันนี้นะครับ ค่ารักษามะเร็งเนี่ยเริ่มต้นที่หลักแสนบาท การมีเงินก้อนจากประกันโรคร้ายแรงนะครับ เบี้ยหลักพันได้ความคุ้มครองหลักล้านนะครับ ช่วยให้คุณเลือกวิธีการรักษาที่ดีที่สุดได้ ถ้าคุณกำลังวางแผนชีวิตนะครับ ลองถามตัวเองดูว่าวันนี้คุณมีแค่ร่มกันฝน หรือคุณมีทั้งร่ม และเบาะรองรับ พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ แล้วหรือยังนะครับถ้าอยากรู้ว่าประกันโรคร้ายแรงแบบไหนนะครับ เหมาะกับคุณก็ทักเข้ามาปรึกษาได้นะครับ